โก ปัจจัตตังเวทิตโพวิญโญหีติ
ธรรมะคือคุณากร ชวนสอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ธรรมใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงยน และก้าวกับทั้งนฤพาน สมญาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุทธิ์พิเศษสุขใส อีกธรรมต้นทางคันไล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจจะครอง ให้ล่วงรู้ปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา กราบ
อัญชลีวันทาอภิวาท ปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
ทรงได้สาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบาน รู้ทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาวรสทศพล มีคุณอนนท์ อเนกจะนับเหลือตรา ข้าขอนบหมู่ภัสรา พกทรงคุณา นุคุณประดุจจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าพิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัตใส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญกราบ
อัญชลีวันทาอภิวาท
พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตัง
คีเมขะลังอุทิตภูราชเสนมานัง ทานาทิธัมมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตจยสิทธินิจจัง ปรางเมื่อพระองค์ ปรมาพุทธ ทวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุต ตรสัมมา ที่นาโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัส สาภาหุภา หูวิชาวิชิตคลัง ขีคี ริเม ขลาปะทัง
ข้าชะเหียมกระเหิมหาน แสงเส กสราวุธประดิษฐ์ กาลคิดจะร้อนรัน รุมพลพหลพยุหปาน พระสมุทนองมา หวังเพื่อผจญวรมุนินทาสุชินนราชา พระปราบพหลพยุหมา มาละเลืองมาลายสูน ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลไพบูลย์ ฐานาธิธรรมวิธิกุล ชนะน้อมมโนตาม ด้วยเดชะสัจจวจนา และนามามิองค์สาม ขอจงนิกรพระสยาม ชัยสิทธิทุกวัน ถึงแม้จะมีอาริวิเศษ พระเดชะเทียมมัน ขอไทยผจญพิชิตภัณฑ์ อาริแมนมุนินทร
กราบสามครั้ง